ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะ คลิปนี้เราอยู่กับเกม ProjectZomboid นะ หรือ Project Zombie นั่นแหละครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำบทเรียนก่อนเข้าเล่นเกมนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาถึงหน้านี้ตัวอักษร Tutorial ต่างๆเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะ ให้เรามากดกันที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุด เกมนี้มีภาษาไทยนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเพื่อ ที่ทุกคนจะได้เล่นเกมนี้อย่างสะดวกมากขึ้นนะ ว่าเกมนี้ค่อนข้างจะต้องใช้ การอ่าน กับสิ่งของและไอเทมต่างๆ ภายในเกมค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยดีกว่าครับ และบทเรียนที่2ก็คือ คุณต้องเข้าไปเล่น ในบทเรียนนะครับ บทเรียนนี่ก็คือการฝึกสอนเบื้องต้นของในเกมนะครับ แนะนำให้เล่นจนจบเลยนะ พอเล่นจบปุ๊บเนี่ย เราก็จะมา ในโหมดของการเล่นปกติและ โหมดของการเล่นปกติก็คือจะมี เล่นคนเดียว เล่นหลายคน แล้วก็ สร้างเซิร์ฟเวอร์นะ เล่นหลายคนนี่ก็น่าจะเป็นแบบเล่นกับเพื่อน แล้วก็เล่นในเซิร์ฟต่างๆนะ ส่วนการสร้างเซิร์ฟเวอร์ก็น่าจะสร้างเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ชวนเพื่อนมานั่งเล่น ในเซิร์ฟของตัวเองนะ ส่วนเล่นคนเดียวก็คือสร้างห้องเล่นคนเดียวนะครับ ซึ่งผมจะแนะนำในการสร้างห้องเล่นคนเดียวนะ เพราะว่าผมก็เล่นคนเดียวมา ส่วน Tutorial เล่นหลายคนกับสร้างเซิร์ฟเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามัน เป็นยังไง เพราะว่ายังไม่เคยทำ มันยังไม่เคยเล่นนะ ให้ทุกคนมาโฟกัสที่เล่นคนเดียวก่อนนะ พอเข้าหน้าเล่นคนเดียวปุ๊บเนี่ย มันจะมีเริ่มเกมใหม่ แล้วก็มันจะมีซ้ายมือเนี่ย หายนะ เอาตัวรอด แล้วก็ผ่อนคลาย 3 หัวข้อนี้ไม่ต้องไปเลือกนะ ผมให้มาเลือกที่ปรับแต่งเองนะ แล้วก็กด ต่อไปได้เลย แล้วมันจะมีเมืองให้เลือก 4 เมืองนะ ซึ่ง 4 เมืองนี้ก็จะอยู่ภายในประเทศเดียวกัน ก็คือแมปเดียวกันนั่นแหละ แต่แค่เราเลือกที่เกิดนะ เดี๋ยวผมลองเลือกมาให้สักเมืองหนึ่ง ริเวอร์ไซด์แล้วกัน พอมาในหน้านี้ปุ๊บ จะเป็นการตั้งค่าภายในเกมนะ เราสามารถตั้งค่าประชากร zombie ในเกมได้ มันจะมีหัวข้อสองหัวข้อ หัวข้อแรกก็คือจำนวน zombie ในแมปทั้งหมดนะ มันจะเป็นปกติ มีทั้งหมดปกติน้อยเยอะมาก แล้วก็เยอะสุดเยอะสุดขีดนะ แล้วก็ส่วนข้างล่างจะเป็นการกระจายตัวของ zombie นะ หนาแน่นในเมืองเฉลี่ยเท่ากัน พวกนี้ครับ แล้วก็อันที่2ก็จะเป็นเวลาเนี่ยภายในเกมนะ เวลาภายในเกมนี่ก็คือเวลาที่เราเริ่มเล่นเกมนะ กับเวลาในชีวิตจริงนะ 1 วัน ระยะเวลา 1 วันภายในเกม เท่ากับ 1 ชั่วโมงภายในชีวิตจริงนะ การเริ่มเล่นเราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะเริ่มเล่นภายในเดือนไหน แล้วก็วันที่เท่าไหร่ภายในเกมนะ แล้วก็มีเวลาด้วยนะ ก็สามารถมาเลือกกันได้ หัวข้อที่3ก็จะเป็นในเรื่องของสภาพของโลกนะ เราสามารถเลือกที่จะตัดน้ำตัดไฟภายในกี่วันได้ แล้วก็จะเป็น สัญญาณการขโมยภายในบ้านนะ ซึ่งสัญญาณการขโมยภายในบ้านน่ะผมแนะนำว่า ให้เลือกเป็นน้อยมากนะ เพราะว่าสัญญาณการขโมยเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับเราในการเล่นมากๆ เพราะว่า zombie ค่อนข้างจะไวต่อเสียงนะ อีกหลายๆหัวข้อในหัวข้อที่3เนี่ยก็ลองไปปรับดูกันได้นะ ส่วนมากผมจะปรับแค่ตัดน้ำตัดไฟแล้วก็สัญญาณการขโมยกับประตูล็อกนะ ส่วนมากผมจะปรับแค่นี้เลยก็ธรรมชาติเนี่ยก็หัวข้อที่4เนี่ยคือธรรมชาติใช่ไหม ผมเลือกที่จะไม่ปรับเลยนะ ก็คือตั้งค่าปกติของมันของเกม ส่วน AI อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าคืออะไร แต่อันแรกผมจะปรับเป็นบางครั้ง แล้วก็เมตตา ไอ้เมตตาเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร แต่ผมเลือกที่จะปรับบางครั้งทั้งหมด เพื่อที่จะได้เล่นง่ายขึ้นนะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไร ใครที่รู้สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะ แล้วก็ปริมาณสิ่งของ ปริมาณสิ่งของนี่ก็คือปริมาณสิ่งของภายในเกมนะ ที่เราสามารถหาได้หรือว่าค้นหาภายในเกมได้นะ เราสามารถปรับได้ว่าให้มันหายากปกติ หาง่าย หาง่ายมาก หายากสุดขีด สามารถปรับได้หมดเลยนะ มีทั้งอาหาร อาหารไม่บรรจุกระป๋อง อาหารบรรจุกระป๋อง แล้วก็อาวุธระยะประชิด อาวุธระยะไกล กระสุน ยา อะไรพวกนี้ครับ สามารถปรับได้ ก็ลองเข้ามาเลือกปรับดูนะ เพื่อให้คุณเล่นง่ายยิ่งขึ้น หัวข้อต่อไปก็คือการปรับแต่งตัวละครนะ ปรับแต่งตัวละครนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันสามารถปรับแต่งอะไรได้ แต่ส่วนมากผมจะปรับคูณค่าประสบการณ์นะ ก็คือเอาง่ายๆว่าการเพิ่มเลเวลอาชีพต่างๆเนี่ย เกมนี้มันมีอาชีพต่างๆด้วยนะ แล้วก็มีทักษะการเรียนรู้ต่างๆภายในเกมนะ ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายภายในคลิปหลังๆให้ ถัดไปก็จะเป็นแผนที่ในเกมนะ ซึ่งอันแรกเนี่ยผมลองใช้ดูแล มันจะมีแผนที่ในเกมขึ้นด้านขวามือข้างล่างนะ ซึ่งสามารถบอกเราได้ว่าเราตอนนี้เราอยู่ตรงไหนภายในแผนที่ แต่มันจะบอกเป็นระยะที่เรามองเห็นนะ อันที่2เนี่ยมันจะเป็นแผนที่ ซึ่งเราต้องกด M ในการดูแผนที่นะครับ แต่แผนที่มันจะไม่เปิดหมด เพราะว่า มันจะเปิดตามที่เรามองเห็นภายในแมป ส่วนอันสุดท้ายก็คือเปิดแผนที่ทั้งหมด ก็คือในแมปทั้งหมดเลย เราสามารถรู้ได้ว่าตรงนี้คือเมืองอะไร ตรงนี้คือที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ส่วนหัวข้อถัดไปยานพาหนะ ยานพาหนะเนี่ยผมไม่เลือกที่จะไม่ปรับ เลือกที่จะให้มันเป็นค่าปกติคือตามเริ่มต้น ตำนาน zombie ก็คือผมแนะนำนะว่าให้กดเอาติ๊กตรงนี้ออก แล้วก็สามารถปรับการเดินช้าเดินเร็วของ zombie ได้นะ แล้วก็มีเรื่องพละกำลังของ zombie แล้วก็ความอึดของ zombie แล้วก็มีเรื่องการแพร่เชื้อนะ ซึ่งเกมนี้จะมีการแพร่เชื้อด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราโดนกัดเนี่ย เราสามารถติดเชื้อและกลายเป็น zombie ได้เลย ซึ่งมันไม่มียารักษาภายในเกมนะ ซึ่งโดนกัดก็เท่ากับว่าคุณต้องเริ่มใหม่เลย แล้วก็มีพวกสายตา มีพวกการได้ยิน แล้วก็การจดจำพวกนี้ครับ ซึ่งผมจะปรับอยู่ที่สายตาจะเป็นแย่นะส่วนมาก เพราะว่า zombie ก่อนเกมนี้ค่อนข้างโหด ส่วนไอ้ระยะการจดจำผมให้จดจำสั้นๆ เพราะว่ามันเวลา zombie เห็นเราเนี่ย มันจะได้ตามแบบน้อยลงนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายหัวข้อตัวเลือก zombie ขั้นสูง อันนี้คือผมไม่ค่อยมั่นใจบางหัวข้อนะ แต่ส่วนมากที่ผมจะปรับคือจำนวนชั่วโมงที่ zombie จะเกิดนะ ผมจะปรับเป็น0ระยะการได้ยินเสียงเนี่ย ผมจะปรับให้มันได้ยินเสียงน้อยลงก็คือระยะสั้นๆนะ ผมจะปรับเป็นสักประมาณ 50 นะส่วนมาก แล้วก็ขนาดของกลุ่ม zombie เนี่ย ผมจะเป็นแค่ 7 ตัวต่อกลุ่มนะ ก็ระยะที่ zombie เดินทาง ระยะที่ zombie เดินทาง ผมจะปรับให้เป็นอาจจะปรับสัก 25 ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่คนจะปรับนะครับ แล้วก็ระยะห่างของกลุ่ม zombie เนี่ย ผมจะปรับให้สูงสุดเลยก็คือ 25 นะ แล้วก็ระยะห่างของ zombie แต่ละตัวเนี่ย ก็คือในกลุ่มหนึ่งอ่ะ เราจะปรับให้ zombie เดินอยู่ห่างกันกี่เมตรได้นะ ซึ่งส่วนมากผมจะปรับประมาณนี้แหละครับ เอาล่ะ เป็นไงกันบ้างครับ ซึ่งคลิปนี้ผมอธิบายให้การสร้างห้องเล่นเฉยๆนะ ซึ่งคลิปหน้าอาจจะเป็นการแนะนำอาชีพ แล้วก็ลักษณะนิสัยข้อดีข้อเสียต่างๆ ภายในเกมต่อไปนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้เราด้วยนะ